าม
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ
เจ้าเฮ็ดหยัง
ลาบนก ลาบนก ลาบไก่ ลาบไก่ ลาบนก ลาบไก่นะครับ ไก่บ้าน สิลาบล้วนก่อน ล้วนไก่ก่อนพี่น้อง
โอ้ เธออันกระเทียมก่อนบ่ เจียวกระเทียมแล้วเอาไปล้วนบ่
สูตรลุงสาร บ่าวสาร ให้มันหอม เบิ่งกระทะข่อยติล่ะ นี่กระทะ กระทะข่อยเบิ่งแหน่ เบิ่งครัวใส่เตาถ่านเลยพี่น้อง บ่แม่นเตาถ่าน เตาฟืน แม่นบ่
ฟืน แม่น
เออ ดีล่ะ อันนี้นึ่งไว้แล้วนี่ เอ้ย
โอ้โห
นึ่งหัวหมูแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้าน
นะ สิเฮ็ดแจ่วอย่าง
เฮ็ดแจ่ว แจ่วขึ้นไปกัด อู้ เด็ดเลย
หอมด้วยนะ
เออ
หอมตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด
ส่วนนี้มันสุกก่อน เดี๋ยวสิลาบนะพี่น้อง
ลาบอะไร ลาบไก่
ลาบไก่บ้านนี่แหละ สุกแล้วมั้งนี่
จากเดี๋ยวค่อยมันก่อน
เฮ็ดง่ายๆ เบิ่งกระทะข่อยก็ฮู้แล้วนะ ส่ำไรเนี่ย <laughs> ว่านะ แบ่ง เนี่ย ครัวบ้านๆ เห็นไหม ครัวบ้านๆ ไม่ยังมากมายหรอก
ครัวอีกก่อน เธอฉันอยากมันบ่สุก
อีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ขออีกสักนิด
สุดยอด <laughs> ให้สุกจังหน่อยก่อน ครัวบ้านๆ ได้นี่ แท้ๆ เลย โอ้ มีไข่หน่วยหนึ่ง
ไหน
นี่ไง
โอ้ย แซ่บ
ฝนก็จะตกนี่ ฟ้าฮ้องคึมคึม
ตกลงมานี่เนาะ สิมีแฮง ข้าวคั่วใหม่ๆ หอมมาแซ่บ คั่ว เห็นไหม ฉันหั่นให้เธอแล้วก็วัน
นี่ก็หอมแล้ว แซ่บแล้ว เอา โอเค สุกกันละ เอา แจ่ม
หัวหมูเธอนึ่งแล้วล่ะบ่
นึ่งแล้วล่ะ
สุกแล้วนะ
โอ้ย ต้องเฮ็ดน้ำจิ้ม ก็สุกแล้วนี่ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มขึ้นเด้อ ขึ้นเห็นบ่
ต้องหั่น
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะครับ หั่น โอ้ย
พริกป่นบ่
นั่นแหละ ตำเอาดีกว่า สดๆ นี่แซ่บ
ตำบ่ เออ เดี๋ยวจะได้ตำใหม่ อันนี้ก็สุกแล้วแม่นบ่
อันนี้สุกก็เย็นจังหน่อยก็ลาบ ไป
โอเค
เยี่ยม
ฮะ
เหลือ
หาหม้อ คุณยายสินึ่งข้าว <laughs> คุณยายจะอุ่นข้าว ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ